นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง
ผักกับทอฟฟี่
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกผู้ใหญ่ได้พากันจับทอฟฟี่ทุกเม็ดไปขังไว้ยังกระท่อมร้างกลางป่าลึก เพื่อให้เด็กๆรอดพ้นจากการฟันผุ และนอกจากนั้น พวกผู้ใหญ่ยังให้เด็กๆกินผักต่างๆ ซึ่งเต็มไปด้วยวิตามิน และให้เด็กแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งเช้าเย็น ฟันของเด็กๆจึงขาวสะอาดและแข็งแรง แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยเซ่ช่วยทอฟฟี่ที่แสนอร่อยอย่างพวกฉันออกไปทีสิยูฮูใครได้ยินบ้างไหมเนี่ย
เอ๊ะ นั่นเสียงใครน่ะ ได้ยินแว่วๆมาจากกระท่อมร้างข้างหน้านี่นา แต่เอ๊ะ เราหนีมาเล่นซนถึงในป่าลึกขนาดนี้แล้ว ไม่น่าจะมีใครนี่นา อย่างนี้ต้องตามไปดูซะหน่อย
เฮ้ยทางนี้เจ้าหนูน้อย
พวกฉันอยู่ตรงนี้
พวกฉันทางนี้
เอ๊ะ พวกเธอคือใครกันน่ะ
พวกฉันคือทอฟฟี่ไงเธอรู้ไหมพวกฉันนะอร่อยมากเลยรสหวานกลมกล่อม
หวานจริงๆเหรอ
หวานแซ่หวานมากด้วยเพราะพวกฉันนะทำจากน้ำตาลไม่ขมเหมือนกับผักที่ผู้ใหญ่ให้พวกเธอกินหรอก ไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะ ลองชิมสักนิดสิจ้าหนูน้อย
โอ้โห เธอสีสวยจังเลย งั้นขอชิมนิดนึงนะ อ้าม อืม อร่อยจริงๆเลย อร่อย อร่อยที่สุดเลย
ถ้าอร่อยนะเธอก็พาพวกฉันหนีสิพวกผู้ใหญ่ใจร้ายอ่ะไม่อยากให้พวกเด็กๆอย่างเธอกินทอฟฟี่ที่แสนอร่อยอย่างพวกฉันหรอก ก็เลยจับฉันมาขังอยู่เนี่ย นะพังประตูไปเลย
ตกลง ฉันเองก็อยากจะกินทอฟฟี่อยู่ทุกวันเหมือนกันนั่นแหละ
เด็กน้อยซุกซนผู้ไม่รู้โทษของทอฟฟี่รีบหาไม้มาพังประตูทันที ในที่สุดพวกทอฟฟี่ก็เป็นอิสระ
<laughs> ฉันเป็นอิสระแล้วคอยดูเถอะเจ้าพวกผักสีเขียวคราวนี้นะจะไม่มีเด็กคนไหนได้กินผักอีกแล้วพวกเขาจะกินทอฟฟี่ทุกวันทุกวัน <laughs> ไปเจ้าหนูน้อยเราเข้าไปในเมืองกันเถอะ
ฮะ ก่อนที่จะไปน่ะ ขอชิมคุณทอฟฟี่อีกสักคำหนึ่งหน่อยสิ หวานอร่อยติดใจแล้วล่ะ นะ ขอชิมหน่อยนะ
และแล้วเด็กน้อยซุกซนและบรรดาทอฟฟี่จอมวายร้ายก็เดินทางมาถึงตัวเมือง เด็กๆทุกคนแตกตื่นมากเมื่อเจอกับทอฟฟี่ร้องขอชิมกันวุ่นวาย ในที่สุดเด็กทุกคนในหมู่บ้านก็ติดใจความหวานของทอฟฟี่ พวกเด็กๆไม่ยอมกินผักแล้วก็ไม่ยอมแปรงฟันด้วยเพราะว่ากลัวความอร่อยและรสหวานของทอฟฟี่จะหมดไปจากปากนั่นเอง
ฮ่าฮ่า กินทอฟฟี่เข้าไปเถอะเจ้าพวกเด็กๆฟันของเจ้าจะได้ผุเอ้ย ไม่ใช่ฟันของเจ้าจะได้แข็งแรงเพราะน้ำตาลจะช่วยเพิ่มสารแคลเซียมให้ฟันของพวกเธอไง นั่นอย่างนั้นแหละกินเข้าไปเลย
หยุดนะเจ้าทอฟฟี่จอมวายร้ายเจ้าอย่าหลอกพวกเด็กๆนะเด็กๆจ๊ะพวกผักอย่างฉันต่างหากล่ะที่มีวิตามินแล้วก็ช่วยเสริมสร้างให้ฟันและเหงือกรวมทั้งสายตาของพวกเธอดี
ใช่ใช่ผักบุ้งอย่างฉันก็เต็มไปด้วยวิตามินเอ เด็กๆกินแล้วจะฟันสวย แถมตาของเด็กๆก็จะสดใส มองเห็นอะไรชัดแจ๋ว ผิวพรรณก็ยังจะสดใสอีกด้วย กินทอฟฟี่ไม่ดีหรอก มีแต่น้ำตาลทำให้อ้วน และก็ทำให้ฟันผุด้วย
จริงอย่างที่คุณผักบุ้งพูดหรือเปล่าจ๊ะคุณทอฟฟี่ คุณน่ะจะทำให้ฟันของพวกฉันผุจริงๆเหรอ
โอ้ยเด็กๆอย่าไปเชื่อพวกผักนะ พวกเขาน่ะอิจฉาฉันที่เด็กๆชอบกินทอฟฟี่แล้วปล่อยให้ผักอย่างพวกเขาเดียวดายแหม ทอฟฟี่อย่างฉันนะอร่อยกว่าผักตั้งเยอะนี่นาก็ต้องดีกว่ารสผักขมสิจ๊ะ
อืม จริงสิ รสหวานกับรสขม รสหวานก็น่าจะเป็นพระเอก ส่วนรสขมอ่ะก็น่าจะเป็นผู้ร้าย ตกลงฉันเชื่อเธอคุณทอฟฟี่
โอ
โธ่
้
เด
เด็กๆอย่าไปเชื่อเจ้าทอฟฟี่นะ
็กๆอย่าเชื่อเจ้าทอฟฟี่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า สายไปเสียแล้วล่ะเจ้าพวกผักเอ้ยเด็กๆน่ะเขาเชื่อฉันแล้ว เอาเลยเด็กๆช่วยกันจับผักพวกนี้ไปขังไว้ในกระท่อมร้างกลางป่ากันเถอะ พวกผู้ใหญ่จะได้ไม่บังคับให้พวกเธอกินผักอีกต่อไปไงล่ะแล้วต่อไปเธอจะได้กินแต่ทอฟฟี่อย่างเดียวเร็วเข้าช่วยกันคนละไม้คนละมือก่อนที่พวกผู้ใหญ่จะไม่เห็นเข้าแล้ว
พวกเด็กๆที่น่าสงสารหลงเชื่อตามคำของพวกทอฟฟี่ช่วยกันจับผักทุกชนิดไปขังไว้ยังกระท่อมร้างกลางป่าที่พวกผู้ใหญ่เคยจับทอฟฟี่ไปขังไว้ ผักน้อยผู้น่าสงสารไม่มีทางสู้จึงต้องถูกขังอย่างน่าสงสาร
ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็แก้แค้นเจ้าพวกผักต่างๆสำเร็จแล้วฮ่าฮ่า เอ๊ะ เด็กๆข้าว่านะ เจ้าน่าจะจับเจ้าแปรงสีฟันไปขังด้วยนะ คิดดูสิเวลาที่พวกเจ้าแปรงฟันเสร็จแล้วน่ะนะ ความหวานของทอฟฟี่ก็จะหมดไปใช่ไหมล่ะ
เออ นั่นสินะ ต้องแปรงฟันวันละตั้ง2 ครั้ง แถมตอนเนี้ยพวกเราชอบกินทอฟฟี่ ผู้ใหญ่ก็ยิ่งชอบบังคับให้เราแปรงฟันบ่อยขึ้น เสียดายรสชาติความหวานของทอฟฟี่หมด เด็กๆอย่างพวกเราอ่ะอยากให้ความหวานของทอฟฟี่ติดอยู่ในปากนานๆ
เห็นมาเห็นไหมเธอก็คิดเหมือนฉันเลยทำไมเราไม่ร่วมมือกันจับเจ้าพวกแปรงสีฟันไปขังไว้กับพวกผักล่ะ
เออ จริงด้วย จับเจ้าพวกแปรงสีฟันไปขังด้วยดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องแปรงฟัน
ในที่สุด แปรงสีฟันก็ถูกจับไปขังรวมกับผักต่างๆ หลังจากนั้นเด็กๆก็กินแต่ทอฟฟี่ แล้วก็ไม่ยอมแปรงฟันอีกเลย นานวันเข้า ฟันของเด็กๆก็เริ่มผุ
โอ้ย โอ้ย ปวดฟันจังเลย โอ้ย ใครก็ได้ช่วยหนูที
ไม่ต้องบ่นนะเจ้าเด็กใจร้าย ฉันสิต้องเป็นคนบ่น ดูสิ เมื่อก่อนน่ะ ฉันเคยเป็นฟันที่มีรูปร่างสวยงาม ขาวสะอาด แต่เดี๋ยวนี้รูปร่างฟันของฉันน่ะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแถมมีสีดำเจือปน เจ้าเด็กใจร้ายไม่ยอมแปรงฟันทำความสะอาดฉันเลย
<laughs> ขอโทษนะคุณฟัน ฉันไม่รู้ว่าการกินทอฟฟี่ ไม่กินผัก แล้วก็ไม่ยอมแปรงฟันน่ะจะทำให้ฟันมีสภาพอย่างนี้
โอ๊ย
<laughs>
ถ้ารู้แล้วก็ไปช่วยผักกับแปรงสีฟันออกมาจากกระท่อมร้างกลางป่าสิ รู้โทษของทอฟฟี่แล้วสินะเจ้าหนูน้อยผู้หลงผิด โอ๊ย เจ้าแบคทีเรียมากัดฉันอีกแล้ว โอ๊ย นี่เจ้าหนูน้อย ถ้าเธอไม่ยอมไปช่วยผักและแปรงสีฟันออกมา ฉันคงต้องจากเธอและเหงือกไปแล้ว เหงือกจ๋าฟันลาก่อนนะ
อย่า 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 อย่าเธออย่าเพิ่งจากไปจากฉันนะคุณฟัน ฉันรู้แล้วอะว่าการปวดฟันมันทรมานแค่ไหน ฉันจะไปช่วยผักและแปรงสีฟันเดี๋ยวนี้แหละ
เมื่อเด็กๆทรมานจากการปวดฟันแล้ว จึงรู้สำนึกว่าการกินทอฟฟี่มีแต่โทษ เด็กๆรวมกลุ่มกัน และมุ่งหน้าเดินทางไปช่วยพวกผักต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และเจ้าแปรงสีฟัน รวมทั้งช่วยกันจับทอฟฟี่จอมวายร้ายไปขังไว้ยังกระท่อมร้างกลางป่าตามเดิม
อ๋อ อืม อ๋อ
นับจากวันนั้นเป็นต้นมา
อ๋อ
เด็กๆทุกคนก็เต็มใจกินผักและแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอ ฟันของเด็กๆจึงแข็งแรงและขาวสะอาด ดวงตาของเด็กๆก็สดใสสวยงาม และผิวพรรณก็เปล่งปลั่งมีสีชมพูน่ารัก ส่วนเจ้าทอฟฟี่ก็ถูกขังอยู่เช่นนั้นชั่วกับชั่วกัน